สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพามากินมาม่านี่เองนี่ครับมาม่า วันนี้มาดูกันว่าผมจะกินหมดหรือกินไม่หมด อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวเริ่มมากินกันเลย อร่อย อร่อยอะแต่น้ำมันร้อนใช่ไหม ร้อน ร้อนมาก และผมลืมบอกไปว่ามาม่านี้แม่ผมทำให้กินนะคะ นี่ มีอะไรเนี่ย น่าจะเป็น ลูกชิ้นแหละลูกชิ้นที่มันเป็นก้อนกลมๆครับนี่แล้วก็ไข่ อร่อย ไข่มันอยู่หมู่ที่หนึ่งครับนั่นก็คือโปรตีนนั่นเอง อร่อย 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 ครับ อร่อยมากเลยครับอร่อย
คุยไปด้วย
เวลากินอาหารอย่าเพิ่งพูดนะครับเดี๋ยวมันจะติดคอตาย
ไม่ต้องตายติดคอเฉยๆก็พอ
ติดคอเฉยๆเรียกว่าตายเลย
บอกว่าวันนี้
ขออนุญาตไปกินต่อนะครับ
พูด
เดี๋ยวผมมาทำคลิป ต่อไป บ๊ายบาย อร่อย